หมื่นครับ
โอ้โหจากใครบ้างนี่ครับ
เสียเสียใครเสียใครเสียจี
เสียเสียแบงก์กับเสียน้องครับ
เสียแบงก์กับเสียเนาให้เป็น
ครับ
หกหมื่น
ปึกเลย
ครับ
เป็นเป็นปึกนี่ แพรวพราวเคยได้มากขนาดนี้ไหมเกิดมา
ได้ได้เยอะกว่านี้ครับ
นี่ เอ็กอีกแล้วแม่งเอ็กอีกแล้ว
ได้ได้ได้สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่
แสนแปดครับ
แสนแปดเที่ยวนี้เท่าไหร่
ครับ หกหมื่นครับ
หกหมื่น
หนึ่งในสาม
โอ้โห แต่งเอาเงิน
รออัดฉีดไงยกยกสี่ทำให้แบบรอรออัดฉีดให้ราคามันยันยันก่อนถึงจะได้อัดฉีด
เหรอไอ้นั่นถามถามตรงๆเลยนะไอ้ยกสี่ตกลงเราเมาไหมเนี่ย
งั้นยกยกห้าไม่ได้ลุ้น
ตกใจ
ฮะ
ตกใจ
ใช้คำว่าตกใจ
จะไปบอกไอ้โดนเดียวกัน
อ่าไม่ได้เมาเหรอ
ก็ตกใจ
ตกใจใช่ไหม
ก็จะเรียกกับเขาเหมือนกันครับ กลัวเหมือนกัน
วันนี้วันนี้ วันนี้พี่น้องแฟนมวยเขาบอกว่าแพรวพราวนี่มาแปลกมากมาต่อยมวยฝีมือ
เออ เออ
ไม่รู้เหมือนกันฟุกเหมือนกันครับคิดไม่ออกเหมือนกัน
แล้ว แล้วไม่ไม่ไม่
เสียน้องบอกว่ายกห้าเตะซ้ายเหมือน สาม เอ เลยยกห้า
อืม
แพรววันนี้เราเรามาสไตล์ฝีมือนะ
แอคอีก
ก็คิดว่าเตะถ้าเดินไปโดนแซงซ้ายก็เลยถอยออกมา
อ๋อ โอ้โหนี่วันนี้ ชกทั้งส่วนใหญ่ชกอ่า
ก็ ขอบคุณ เพื่อนในค่ายที่เล่นเชิงให้ครับ
ครับผม
นี่ครับครับ
เฮ้ยแล้วเป็นไงเอเวลาเวลาชกมวยเป็นมวยพันดุกับเป็นมวยบ็อกเซอร์มวยฝีมือเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ย
ไอ้ฝีมือดัดครับ ไม่ได้
ฝีมือ
ไม่มันไม่กล้าแลกล้ากล้าเชิงด้วยครับ
เออเออมันมันมันขัดขัดกับตัวเราไหมเนี่ยเอา
อึดอัดครับ
ขัดไหมอึดอัดไหมอึดอัดไหม
อึดอัดครับ
อยากจะตะโกนร้องไหมเว้ย
มามาก็อย่าบอกอย่างนั้นก็ตอนผมกลัวกลัวเสียวัดว่าเลย
เหรอไอ้ดินเนื้อทองเขาบอกว่ายกยกสี่เขาได้เยอะนะเออ
ลื่นเดี๋ยวเขาเจียขาเพิ่มจังหวะมันจะล้มพอดีครับบัดนั้น
ฮะ จังจังหวะอย่างนั้นใช่ไหม
เขาเกี่ยวขาด้วยครับ
เออเออ อ๋อเออ
ได้เลยครับ
อยากแก้มืออีกนะไฟไฟไฟสาม
ร้อยยี่สิบครับ
เออเท่าเดิมนี่แหละเขาเขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่แพ้
ครับ ครับ
แล้ว
ผมก็ว่าผมไม่ได้
ว่าไง
ผมว่าผมได้เยอะนะครับครับ
ได้ได้ยกไหนบ้างอ่ะ
ยกสามผมก็ได้เยอะนะ
อ่ายกสามได้เยอะ
ยกสี่ผมก็ผมได้นิดหน่อยครับแต่เขาได้แค่ได้อาการลูกนั้นครับ
อ๋อมีมีออกการกี่ครั้งเนี่ย
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวใช่ไหม
ครับ
จังหวะจังหวะนั้นนี่
ครับ จะล้มผมจะล้มได้เขาจับเกี่ยวกัน
อ๋อ
ครับ
ยกห้าเนี่ยก็คือเรามั่นใจแล้วใช่ไหม
ได้ได้ครับยกห้าเตะล้มมี
เออเออมันมั่นใจมั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ
พอเตะล้มเนี่ยมั่นใจเลยใช่ปะ อ๋อ เอาตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้แพรวพราวตอนนี้ทุกอย่าง
ก็ อยากให้ตัวเองกลับมาครับ
ฮะ
อยากกลับมาให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
อ้าวแล้วตอนนี้ยังไม่ยิ่งใหญ่อีกเลย
จะพยายาม ยังอ่ะ
ยังเหรอ
เรื่องเรื่องเรื่องสภาพร่างกายอะแพรวพราวตอน
ยังสู้เมื่อก่อนไม่ได้ครับ
เออ
นี้เป็นไง
ก็ยังเยอะนิดหน่อยครับ
ตอนนี้ถ้าสมมติว่าพูดถึงตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ฮะ
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ครึ่งเมื่อก่อนเลยนะครับ
โอ้ยไม่ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
อืม โอ้ถึงว่าต่อยดีมากเลย
ครับ
โอ้เนี่ยนี่ขนาดกล้ามท้องเป็นมัดๆนี่ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
ยังมีแถวยังมีไอ้นี่เลยครับแต่ว่าเมื่อก่อนยังเดินอัด
อ๋อ อ๋อก็อยากจะให้แพรวๆบอกแฟนมวยทางบ้านหน่อยว่าตอนนี้เราปรับสไตล์การชกแล้วก็เลยมันก็เลย
ไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับครับ
ปรับไหม
ไม่ได้ปรับเลยครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
ปกติ
นึกไม่ออกก็เดินเดินเข้าไปเดินแข้งซ้ายแล้วก็เปลี่ยนเลยครับ ครับเดิน
เออเออ
ไฟหน้านี่ไฟหน้านี่คิดว่าเราจะต่อยทรงนี้อีกไหม
เออ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ชอบไหมเนี่ยทรงนี้ชอบไหม
ก็ได้อยู่ครับแต่
ก็ได้อยู่นะ
มันก็มันไม่อึดอัดครับ
เอาอุดานนิดหน่อยนะเอ้า
อืมอ่ะ
ฝากฝากบอกพี่น้องติดตามหน่อยนะครับ
ผมก็ขอบคุณแฟนมวยด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจผมครับผม ก็ขอบคุณมากครับ
วันนี้แฟนมาเชียร์ไหมเนี่ย
มีครับ
ฮะ
มีแล้ว
มามีมีแล้วมามามาเชียร์ใช่ไหมแล้วมีโอกาสมีวางวางเป้าหมายแต่งงานกันเมื่อไหร่เนี่ย
ว่ายังไงยังครับหาหาหา
อ๋อยังใช่ไหม แม่พูดเหมือน พูดเหมือนดาราเลยนะ
เจ้าเจ้าข่าวเพชรเมียแฟนไม่มรกตครับ
คนละคนคนละคนคนละคนโอเคเอาแค่นี้นะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับนี่นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมคู่เอกของรายการศึก